ဒီဖြတ်နေတာကောင်းနေတာ
ငါသွား
မှန်လာ
ကိုမင်းကိုမင်း
ညလုံးတော့ပြောပြီရေဘိုးတာတောင်းကြီးကိုသူ
ကိုမင်းကျွန်တော်ပြောပြမယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်မကောင်းတာ
ဟုတ်ဘူးဦးရနဲ့ဆက်ခိုင်းပါဦးရလိုက်ပါဗျာ ဟုတ်ဗျာ ဟုတ်
ကဲပွဲစပါပြီဗျာနော်
မရတော့ဘူးလို့
အဲဟုတ်တယ်အောင်လေးတောင်ပြန်သွားတယ်
ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็น ชาวเมียนมานะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นทางด้านของเสกสรรทับทองนะครับ จับคู่กับทางด้านของท็อปจันทบุรีนะครับ เหลี่ยม สองหนึ่ง นะครับพม่านี่ต่อให้สองคนนะครับ ต่อให้ชาวไทยนะครับ เป็นตะกร้อนัดสัญจรนะครับ ทางเสกสรรกับพี่ท็อปจันนะครับ ก็เดินสายนะครับ ไปฝั่งประเทศเมียนมานะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมโต้จังหวะเดียวนะครับ ใช้นะครับกฎกติกาของฝั่งทางเมียนมานะครับ เกม สิบห้า แต้มนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับ ชาวเมียนมานี่ใช้ได้แต่ขาอย่างเดียวนะครับ โต้จังหวะเดียวนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับพี่ท็อปกับทางด้านของพี่เสกนะครับ ใช้ได้ขาข้างไม่ถนัดนะครับ แปรอย่างเดียวนะครับ โต้จังหวะเดียวเกม สิบห้า แต้มนะครับ ตอนนี้สกอร์นะครับ เป็นฝั่งทางด้านของพี่ท็อปจันกับทางด้านของพี่เสกนะครับ ทีมไทยแลนด์นะครับ ขึ้นนำไปแล้วนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ แต้มนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube ตะกร้อเดินสายนะครับ สกอร์นะครับ ตอนนี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ เกมเสิร์ฟนะครับ เมียนมานะครับ เสิร์ฟจีไป อื้อหือนะฮะ โตมาจังหวะนี้ตะกร้อพลิกเน็ตนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เหลี่ยมนี้จะใช้นะครับ ความแม่นยำนะครับ ในจังหวะการโต้นะครับ ต้องมีทักษะแล้วก็มีความแข็งแรงในจังหวะการสปีดตัววิ่งด้วยนะครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไปหาพี่ท็อปนะครับ โตมาทางด้านของพม่านะครับ โตไปพี่เสกนะครับ ก็ อาศัยนะครับนี่นะจังหวะด้วยนะครับ จังหวะดีๆหน่อยก็ ใช้ลูกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ความ แข็งแกร่งนะครับ วิ่งนะครับ กำลังต้องดีด้วยนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับ อืมนะฮะตะกร้อ ลูกนี้ตะกร้อลงนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของเมียนมานะครับ ได้แต้มนะครับ ไล่จี้มาเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับ เกมเสิร์ฟนะครับ ไปตัดหน้าซ้ายของพี่เสกนะครับ พี่ท็อปนะครับ โตมาตีเข่านะครับ ฝั่งทางพม่านี่ถนัดใช้เข่าเยอะกว่าใช้แปรนะครับ เข่าแม่นนะครับ คู่นี้นะครับทางด้านของพม่านะครับตีเสมอไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสองเท่านะครับ พูดถึงตะกร้อป๊อกเดียวนี่ต้องนะคิดถึงทางด้านของน้องเอนะครับน้องเอร้อยเอ็ดนะครับเอร้อยเอ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นราชาโต้ป๊อกเดียวนะครับ ขายาวนะสำหรับน้องเอนะครับ วิ่งนะครับจังหวะการโต้นี่ก็คมนะครับแม่นยำนะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะครับ เตะโต้แม่นนะครับแต่ว่าทุกวันนี้น้องเอร้อยเอ็ดนี่ไม่รู้ไปไหนนะครับ ไม่ค่อยจะมาเดินสายแถวเมืองกรุงนะครับ ส่วนมากก็เห็นเตะอยู่ต่างจังหวัดนะครับนานๆจะเห็นลงรายการครั้งหนึ่งนะครับ แถวภูธรนะครับ ขยับพลิกขึ้นนำแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งทางเมียนมานะครับเป็นสามต่อสองแต้มนะครับ โอ้นะถือว่าทำได้ดีนะครับจังหวะการโต้ของชาวเมียนมานะครับ แต้มสามต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ ไปหาพี่ท็อปโต้มาตีเข่าไปโอ้โหเสียจังหวะนิดนึงนะครับแต่ว่ายังทันนะครับ พี่เสกนะครับจีนาซ้ายซ้ายไม่แม่นนะสำหรับทางด้านของพม่านะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ พี่ท็อปนะได้เสิร์ฟนะครับ จีนาซ้ายมานะครับ เข้าหน้าขวานะครับโตได้อยู่นะครับ ตีเข้าไปพี่เสกต้องขยับตัวเข้ามาเอานะครับ พี่ท็อปนะครับไหลมา นี่นะครับจังหวะการโต้นี่แกจะถนัดใช้เข่านะครับ ทางฝั่งเมียนมานะตะกร้อลงนะครับ โอ้นะทางด้านของฝั่งเมียนมานี่นึกว่าตะกร้อออกนะครับ ขอเวลานอกหน่อยนะไปกินน้ำนะเพราะว่าเหลี่ยมนี้ ใช้แรงเยอะนะครับในจังหวะสปีดตัวนะครับ ตอนนี้สกอร์เสมอกันอยู่ที่สามเท่านะครับ ถือว่าช่วงต้นเกมนี่สูสีนะครับ เหลี่ยมนี้ก็ล็อกเหลี่ยมไว้คนละอย่างนะครับฝั่งทางเมียนมานี่ก็ใช้ได้แต่ขานะครับ ส่วนฝั่งไทยแลนด์นี่ก็ขาข้างไม่ถนัดนะครับ นะพี่เสกนะครับแปมา ทางด้านของพี่ท็อปก็แปมาฝั่งนี้ก็ตีเข่านะครับตีเข่าสวนนะครับ ถ้าเป็นมวยก็คือเตะนะครับมวยเตะกับมวยเข่านะครับฝั่งนี้ก็เป็นมวยเข่านะฝั่งนู้นก็เป็นมวยเตะนะครับสาดยาวมาตะก็ลงนะครับโอ้สปีดถอยเอาไม่ทันนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของไทยพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่ต่อสามแต้มนะครับ พี่ท็อปนะครับเสิร์ฟ จีซ้ายอย่างเดียวเลยนะเห็นซ้ายฝั่งทางเมียนมาไม่แน่นเอาโยกขวาโอ้โหจังหวะนี้สูดเหยียดตะกร้อไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางพี่เสกพี่เสกกับพี่ท็อปนะครับขยับหนีออกไปเป็นห้าต่อสามนะครับ แต้มห้าต่อสามนะครับพี่ท็อป เสิร์ฟจี้ซ้ายอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะครับ โต้ไปได้อยู่นะพี่ท็อปโยกมาขวาพี่เสกมาตรงๆนะครับ พี่ท็อปโยงหลังยังไม่ข้ามหัวนะครับจังหวะนี้โอ้โหนะครับที่จะหยอดหน้าเน็ตนะครับแต่ไม่ข้ามนะสำหรับฝั่งทางเมียนมานะครับ ทางไทยเรานะครับขยับหนีออกไปเป็นหกต่อสามแล้วนะครับ เต็มหกต่อสามนะครับ พี่ท็อปนะครับ เสิร์ฟจี้หน้าซ้าย เสกสรรโตมาง่ายๆก่อนนะครับพี่ท็อปนะครับยังไม่โยกนะครับจังหวะนี้ต้องโต้ให้ทนก่อนนะครับ อาศัยกำลังนะครับฝั่งโน้นจะได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่ายืนอยู่สองคนนะครับ พื้นที่เจาะจะมีน้อยนะฝั่งนี้จะโดนโยกนะครับ พูดถึงตะกร้อเหลี่ยมป๊อกเดียวในทางด้านของพี่เสกกับทางด้านของ พี่ท็อปนะครับไม่เป็นรองนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับแต่ว่า ปรับให้สูสีหน่อยก็คือว่าฝั่งโน้นนะครับจะรับขาข้างไม่ถนัดนะครับโต้ข้างไม่ถนัดอย่างเดียวเลยนะครับ อืมจังหวะนี้ทางด้านของพม่านี่ทำเสียไปเองนะครับ ฝั่งทาง ไทยเรานะครับ ขยับหนีออกไปเป็นเจ็ดต่อสามแล้วนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับ ใช้กำลังไปเยอะนะครับจังหวะการโยกนะครับ โดนโยกหน้าโยกหลังนี่ก็หมดแรงง่ายๆนะครับ เหลี่ยมป๊อกเดียวนี่ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ง่ายๆนะครับ ต้องมีความแข็งแกร่งด้วยนะกำลังต้องมีเยอะนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับนะครับแล้วก็ต้องโต้ให้แม่นด้วยนะครับ เต็มนะครับ เจ็ดต่อสามนะครับ พี่ท็อปได้เสิร์ฟนะครับ มาหน้าซ้ายตีเข่ายาวไปนะครับ ฝั่งโน้นโยกแล้วนะครับลูกนี้หัวเน็ตโอ้ยโดนยังทันนะฮะตักหลังเท้าข้ามไปได้อยู่ ตีเข่าสวนไปพี่ท็อปสวนมา เสกสรรนะครับโยกหลังมาตีเข่าไปหาพี่ท็อปเอาไงเลขสี่ ยังได้อยู่นะฮะพี่เสกมาง่ายๆก่อนตีเข่ายอดโดนโยงหลังจังหวะนี้ตีเข่าไปยังได้นะฮะ โอ้โห ลูกนี้ตะก้อนะครับ ลงนะครับขยับตัวถอยไม่ทันนะครับ อ้าวขออภัยด้วยนะตะกร้อออกนะเหวยๆนะครับ โอ้นะฮะนึกว่าตะกร้อลงนะครับ ยังนะครับยังไม่ได้แต้มนะครับตะกร้อออกหลังนะครับ ขออภัยทาง เอฟ ซี ด้วยนะฮะ เอฟ ซี ของฝั่งทางเมียนมานะครับ ทางแอดมินนี่ก็นึกว่าลูกหลงนะครับ สกอร์ยังอยู่ที่สามต่อเจ็ดนะครับ พี่ท็อปนะครับ ยาวมาข้างขวา พี่เสกมาตรงกลางก่อนนะครับตีเข่าไปหาพี่เสกคืนไปนะครับ ลูกนี้ยังถอยทันพี่เสกยังไงอ้าวอัดพี่เสกแล้วนะช่วงนี้นะครับ เอาละโยกไปหาพี่ท็อปบ้างนะครับพี่ท็อปอย่าขาตายนะครับ โยงหลังมาจังหวะนี้ไปหาพี่ท็อปโอ้ยตะกร้อนะครับ กรรมการขานว่าเวยเวยนะออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มยังอยู่ที่เจ็ดต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟ พี่ท็อปโอ้โหเสิร์ฟมาจังหวะนี้นะครับ เสิร์ฟเล่นทางมาหน้าขวาสุดนะครับแต่ว่าตะกร้อมันออกนะครับนิดเดียวนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม สามต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟเข้าโอนะครับทางด้านของพี่เสกนะครับ เตะออกไปนะครับ ได้แต้มขยับแล้วนะสำหรับฝั่งทางเมียนมานะครับเป็นสี่ต่อเจ็ดนะครับ เต็มสี่ต่อเจ็ดเสิร์ฟหยอดไปพี่เสกไม่ทันได้อีกหนึ่งแต้มเอาแล้วเริ่มจะมีเสียงแล้วนะฝั่งทางเมียนมานะครับ โอ้โหนะครับเริ่มจะมีฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลือสองแต้มทันนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับ เมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ ตรงนี้นะครับเสิร์ฟหยอดไปเข้าช่องกลางโอ้โหนะออกจังหวะลูกกักนะครับไม่รู้ว่าใครจะขยับเข้าเอานะครับ เข้าหน้าซ้ายของพี่ท็อปแล้วก็หน้าขวาของพี่เสกนะครับจุดเกรงใจพอดีนะครับขยับมาเป็นหกต่อเจ็ดเหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับ ดูนะตีเสมอได้ไหมหกต่อเจ็ดนะครับเกมเสิร์ฟ จี้ไปหาทางด้านพี่เสกนะครับยังแปรมาได้อยู่พี่ท็อป จี้หน้าซ้าย ลูกนี้แปรมาง่ายๆก่อนสวนไปนะครับพี่ท็อปโดนตีเข้าหยอดตัวเองโอ้ยน่าเสียดายนะครับ โอ้นะฮะน้ำหนักไม่ได้นะครับเบาไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ เจ็ดต่อหกห่างเพียงแค่แต้มเดียวนะครับจะขยับหนีออกไปได้ไหมสำหรับทางฝั่งไทยแลนด์ของเรานะครับพี่เสกกับพี่ท็อปนะครับ เกมเสิร์ฟนะครับ พี่ท็อปเสิร์ฟมาจังหวะนี้ตะก็ลงนะครับได้แต้มนะครับขยับหนีออกไปเป็นแปดต่อหกนะครับแปดแต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับทางฝั่งไทยแลนด์ก็มาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับพี่เสกกับพี่ท็อปนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับเมียนมานะครับก็ไปเปลี่ยนฝั่งนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้าชื่นชอบนะครับการบรรยายเกมของแอดมินชิดภูพันธ์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเปิดการแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเวลาผมนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับ สกอร์นะครับตอนนี้อยู่ที่ แปดต่อหกนะครับเสิร์ฟพลิกเน็ตไปเป็นอีกหนึ่งแต้มโอ้โหเสิร์ฟดีนะสำหรับทางด้านของพี่ท็อปจันนะครับไต่หัวเน็ตแล้วก็เด้งลงไปฝั่งโน้นนะครับ ขยับไปเป็นเก้าต่อหกนะครับห่างสามแต้มแล้วนะครับ หลังจากฝั่งทางเมียนมานี่ไล่จี้มานะฝั่งนี้ก็ขยับหนี พี่เสกนะครับโต้ไปตีเข่ามาพี่ท็อปนะครับแปไปตีเข่ายาวมานะครับพี่เสกยังได้อยู่นะครับสวนมาจังหวะนี้ตะกร้อออกหลังนะครับโอ้โหตีเข่าจากท้ายคอร์ดฝั่งโน้นนะมาออกหลังฝั่งนี้เลยนะครับกำลังแรงจริงๆนะสำหรับทางฝั่งเมียนมานะครับ ทางไทยของเรานะครับขยับหนีออกไปเป็นสิบต่อหกนะครับทิ้งห่างสี่แต้มเลยนะครับ ทางด้านของพี่เสกนี่ก็ ไปขอกินน้ำก่อนนะครับขอแห้งนะครับจังหวะการโต้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ วิ่งนะครับวิ่งหน้าวิ่งหลังนะครับ ฝั่งนู้นก็ถือว่าโต้ได้ดีนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวของเขานะครับ แต้มนะครับสิบต่อหก เกมเสิร์ฟนะครับพี่ท็อป ไล่หน้าซ้ายนะครับซ้ายเขาจะไม่ถนัดนะครับพี่เสกตีเข่าไปบ้างนะฮะขอเอาเข่าเหมือนกันกับเขาบ้างโอ้ยจังหวะนี้โดนหยอดนะครับพี่ท็อปขยับตัวไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มหกต่อสิบนะครับ เสิร์ฟมาพี่ท็อปนะครับโต้ไป ตีเข่ายาวมานะฮะ พี่ท็อปโต้สวนไปโยงหลังไว้ก่อนนะครับ อาศัยลูกตื้อเอ้าลูกนี้จังหวะโอ้โห จอหัวนี่นี่ไม่ยอมให้ลูกลงเลยนะครับเวอร์ถีบหน้านี่จอจอไม่เหลือนะครับ ขยับแต้มแล้วนะครับ ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบเหลือสามแต้มทันนะครับ โต้ป๊อกเดียวนะครับถ้าเวอร์ได้เวอร์เลยนะครับ จังหวะถ้าได้นะครับมันขี่หัวเน็ตอย่างนี้นะไม่ต้องปล่อยให้ลูกลงถึง ข้างล่างนะครับ แต้มนะครับ เจ็ดต่อสิบเสิร์ฟจี้มาหาพี่ท็อปแล้วนะครับ พม่านะพยายามจี้หาพี่ท็อปนะครับ อาศัยลูกไปหน้าเน็ตจะกระโดดเวอร์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพี่ท็อปบอกว่าไม่ยอมแล้วนะต้องโต้ยาวอย่างเดียวนะครับพี่เสกนะครับยัดไปหน้าขวาสุดนะครับอืมนะวิ่งไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มเจ็ดต่อสิบ สิบต่อเจ็ดนะครับขออภัย เอฟ ซี นะครับพูดผิดผิดถูกๆนะสำหรับการขาดสกอร์นะครับไล่หน้าสายสุดไปนะครับพี่ท็อปโยงไปลูกนี้หยอดนะครับโอ้โหนะครับแต่ก็หยอดตัวเองนะครับไม่ข้ามนะครับ เป็นฝั่งทางพี่เสกกับพี่ท็อปนะครับขยับแต้มหนีออกไปเป็นสิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับเกมเสิร์ฟนะครับพี่ท็อปนะครับ จี้หน้าซ้ายนะครับ พี่เสกซ้ายอย่างเดียวนะครับจุดบอดของฝั่งเมียนมานะครับซ้ายอีกแล้วนะครับโอ้โหแล้วยังถอยตีเข่าได้นะฮะหยอดบ้างนะครับ ลูกนี้สวนมาง่ายนะครับ เอาละครับโดนพม่าโยกคืนบ้างนะครับโยกพี่เสกเอาโยกตัวเองนะครับตีเข่าออกไปนะครับ ฝั่งไทยเรานี่ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสิบสองต่อเจ็ดแล้วนะครับ นะครับตอนนี้อยู่โค้งสุดท้ายของเกมนะครับ ฝั่งไทยนี่นำอยู่ห้าแต้มนะครับ เกมสิบห้าแต้มนะครับสำหรับกฎกติกาของฝั่งทางเมียนมานะครับ ฝั่งไทยเรานี่ปัจจุบันนะครับสายตะกร้อชิงเงินรางวัลนี้จะเกมอยู่ที่สิบสองหรือสิบสามแต้มเท่านั้นเองนะครับ บางทีนี่ก็เกมสิบเอ็ดเกมเก้าก็มีนะครับถ้าตะกร้อมันล็อกนานนะครับก็แล้วแต่กฎกติกาจะ ตกลงกันนะครับ ตอนนี้นะครับแต้มสิบสองต่อเจ็ดได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไปแล้วนะครับรู้สึกว่าขาแข้งของฝั่งทางเมียนมานี่จะอ่อนแล้วนะครับบังคับทิศทางบังคับลูกไม่ได้แล้วนะครับเตะแป๊กเตะเสียไปนะครับ สกอร์ไปเป็นสิบสามต่อเจ็ดแล้วนะครับเกมเสิร์ฟนะครับพี่ท็อปโอ้โหใจคอนะครับจะเสิร์ฟทัดหัวเน็ตลงนะครับ ตาข่ายเขานี่รู้สึกว่าจะเล็กนะครับตาตาข่ายเล็กนิดเดียวนะครับฝั่งทางเมียนมาเขานะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อสิบสามนะครับเสิร์ฟมาอ้าวได้แต้มนะครับขยับแล้วนะครับ ไล่มาห่างๆนะครับเป็นแปดต่อสิบสามนะครับ เมียนมาได้เสิร์ฟนะครับจีมาหาทางด้านของพี่ท็อปจันนะครับ ตีเข่าไปหาพี่เสกบ้างนะครับพี่เสกหยอดจังหวะนี้ยังทันนะฮะ โยกหน้าซ้ายตียาวมาออกนะครับ โดนโยกนะครับยืนอยู่คนเดียวในหน้ามันจะเปิดกว้างนะครับจังหวะการโยกนี่จะง่ายกว่าฝั่งนี้นะฝั่งนี้ยืนสองนะครับ สิบสามต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟพี่ท็อปจันนะครับ ไป พี่ท็อปโยกไปขวาสุดโดนโยกคืนนะครับพี่ท็อปนะครับโอ้โหหน้าซ้ายเสกสรรยอดหน้าเน็ตนิ่มๆนะครับ อืมขึ้นแทนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบสี่ต่อแปดนะครับ set point ครั้งแรกของฝั่งทางไทยแลนด์นะครับปิดเกมลงไหม สกอร์สิบสี่แปดนะครับเสิร์ฟจี้ซ้ายพี่เสกนะครับแปรไปง่ายก่อนนะช่วงนี้นะครับโอ้โหนะฮะจังหวะนี้โดนทางฝั่งเมียนมานี่ยัดตัวพี่ท็อปนะครับ ขยับเอาไม่ทันนะครับยังล็อกอยู่นะครับ แต้มแปดต่อสิบสี่นะครับเกมเสิร์ฟ อืมหยอดหน้าเน็ตนะครับจังหวะนี้ยังทันอยู่แล้วสำหรับพี่เสกนะครับโดนโยงหลัง เมียนมาตีเข่าหยอดพี่เสกบอกว่าสบายจังหวะนี้ยังหยอดไม่เนียนจี้มาหาพี่ท็อปบ้างนะครับ อ้าวมาหาพี่เสกอ้าวสลับกันเล่นหน่อยโยกมาหาพี่ท็อป จังหวะนี้มาพี่ท็อปอีกทีนึงไปข้ามไปก่อนนะฮะหน้าขวา พี่เสกนะครับต้องโต้นะครับอาศัยความอดทนก่อนนะครับจังหวะนี้หยอดเอาได้โอกาสแล้วเข้าหน้าซ้ายพี่ท็อปยังไงไปโดนคืน จังหวะนี้ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับยังโต้ทนอยู่นะครับเอากำลังใครจะหมดก่อนนะครับ เอาง่ายๆสองหนึ่งนี่หนึ่งนี่ถ้ากำลังไม่เหลือนี่โดนแน่นอนนะครับฝั่งนี้จะยืนคุมจังหวะนะครับยืนคุมเชิงไม่ค่อยจะวิ่งขยับขาเยอะกว่าฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นนี่ยืนอยู่คนเดียวนะครับต้องวิ่ง ให้เร็วนะครับ ลูกนี้หยอดหน้าเนต พี่เสกนะครับโยงหลังไปนะฮะยังได้อยู่นะครับพี่ท็อปนะครับแปไปง่ายๆจังหวะนี้โยกนะครับยังตรงตัวพี่เสกหยอดโดนหยอดคืนเอาโตไปด้านขวาสุดจังหวะนี้ ยัดตัวลูกนี้โอ้โห นะครับตะกร้อออกนะครับ โอ้โหถึงกับเหนื่อยนะฮะต้องนั่งพักก่อนนะสำหรับชาวเมียนมานะครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าฝั่งนี้จะเหนียวแน่นนะครับอืมนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ ว่าจะ ไม่เคยเตะนะครับตะกร้อเหลี่ยมนี้เนี่ยฝั่งทางพี่ท็อปจันกับทางด้านของพี่เสกสรรนี้ เตะเหลี่ยมนี้บ่อยนะครับตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ ยิ่งเป็นข้างข้างถนัดนี่ก็ยิ่ง อืมเหนียวเยอะกว่านี้นะครับ โตจังหวะเดียวฝั่งนี้นะครับ เล่นกันบ่อยนะครับ เอาละครับ set point อีกครั้งหนึ่งของฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ set point ครั้งที่สองแล้วนะครับจะเกมได้ไหมนะครับ ต้องพักเหนื่อยก่อนนะฝั่งโน้นนะครับ สอดเมื่อตะกี้นะครับแต่เมื่อตะกี้นี่เอายากนะครับต้องตื้อนี่โอ้โหใช้เวลารวมๆไปเกือบ นาทีกว่าๆเลยนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ set point ครั้งที่สองนะครับ พี่เสกนะครับขอเสิร์ฟบ้างนะครับ อ้าวไล่หน้าขวา มานะครับพี่เสกขอปิดเกมนะครับลูกเกมเสิร์ฟของตัวเองนะครับแย่งซีนของพี่ท็อปโอ้โหเกมนะครับเป็นฝั่งทางด้านของ พี่เสกสรรทับทองนะครับกับทางด้านของพี่ท็อปจันทบุรีเอาชนะเหนือฝั่งเมียนมาไปได้นะครับโดยสกอร์ค่อนข้างจะขาดลอยนะครับสิบห้าต่อ แปดแต้มนะครับ พูดสกอร์ผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับเวลาผมนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับขอ จบ คลิปไปก่อนนะสวัสดีนะครับ